สวัสดีครับ สวัสดีครับ ทุกท่านครับ <coughs> แหม น่าจะกระแอมก่อนเข้าไมค์เนาะ <laughs> ก็เนี่ยวันนี้พี่กบจะพามาชมทุเรียนกระถางของพี่กบนะครับ ปลูกไว้หลายกระถางนะมีข้างหลังนะไม่ได้ถอนหญ้าเลยนะฮะ ก็ เนี่ยฮะ จะให้ดูนะฮะตอนนี้ทุเรียนเนี่ยแตกใบอ่อนดีมากเลย เฉพาะบางต้นนะครับ ไม่ใช่ว่าทุกต้นนะครับนี่อันนี้ก็ใบมาเบ้อเร่อเลยนะครับ เนี่ยฮะ ถามว่า ทำไม ต้นนี้นะสองต้นนี้ ถึงโอเคนะฮะ พี่กบว่าพอใจนะฮะอันนี้ก็มีแตกใบอ่อนมาแล้วนะครับ ก็นี่ลักษณะถางก็เป็นไงครับ ก็ใช้ ดินลูกรังผสมนะก็มีผสมปุ๋ยหมักปุ๋ยอะไรต่างๆนะก็มีขี้วัวมีอะไรต่างๆผสมแล้วก็มียิปซัม สารปรับปรุงดินคลุกเคล้าไปนะพี่กบก็ ใช้ร่วมกันนะครับเพราะว่าเป็นลูกรังเป็นดินลูกรังเอามาทำ เป็นวัสดุปลูกนะครับ ทุเรียนนะครับก็ จะเห็นว่ามีบางต้นนะครับงามนะครับแต่ขณะเดียวกันนะครับบางต้นก็อาจจะไม่งามเท่าไหร่นะพี่กบให้ดูนิดนึงนะครับ อันนี้ก็ เดียวกันนะครับเพื่อนๆครับ คือใช้วัสดุเดียวกันแต่ถามว่าทำไมบางต้นไม่งาม แต่ก็มีนะฮะก็เป็นลักษณะ เขาเรียกว่าเมื่อสักครู่เนี่ยก็คือต้นที่โอเคนะครับมาดูต้นอื่นบ้างนะครับ ต้นอื่นบ้างนะฮะ ต้นนี้ก็ถือว่าโอเคนะฮะเพื่อนๆครับ โอเค นะต้นนี้นะครับก็ เริ่มมียอดมีอะไรละนะครับก็อยู่ในกระถางนะฮะผ่านแล้งมาได้นะครับก็ผ่านแล้งมาก็ค่อนข้างที่จะนะครับ ช่วงแล้งที่นี่ก็น้ำไม่ค่อยจะดีเท่าไหร่นะครับอันนี้ก็ น่าจะฟื้นได้แล้วนะฮะแต่ก็ไม่งามเหมือนต้นเมื่อสักครู่นี้นะครับส่วนต้นนี้นะครับ <laughs> ต้นนี้นะเห็นไหมครับ ไปแล้วนะครับขึ้นสวรรค์แล้วนะครับ ส่วนต้นนี้นะฮะ นี่นะครับ ก็ประมาณนี้ก็ไม่งามนะครับ ก็หมายความว่าที่ ใช้วัสดุเดียวกันนะครับวัสดุปลูกเดียวกันนะก็มีทั้งงามและไม่งามนะครับ อันนี้คือหมอนทองนะฮะที่ให้ดูเมื่อสักครู่นี้ก็คือหมอนทอง นะ ที่ปลูกตรงนี้หนึ่งก็คืออยากจะ ดูพฤติกรรมของเขาด้วยนะครับ นะ ว่า ว่าเป็นอย่างไรนะครับอันนี้ก็โอเคนะครับ ซึ่งต้นนี้นะฮะ ใจจริงก็ถ้าต้นที่อยู่ในแปลงของพี่กบนะต้นไหนที่มันดูแล้วไม่ค่อยจะดีก็จะย้ายต้นนี้นะครับเดี๋ยวย้ายลงแปลงลงดินนะครับ ก็เลยปลูกไว้ในกระถางเพื่อ ศึกษาพฤติกรรมของเขานะครับ ที่เปรียบเทียบให้ดูแต่ละต้นไม่เหมือนกันงามไม่เหมือนกันเนี่ยนะครับ วัสดุพื้นที่เดียวกันนะผมเชื่อว่าเพื่อนๆหลายๆคนเนี่ยนะครับ ก็เจอทุเรียนของตัวเองว่าเอ๊ะทำไมในบางแปลง บางต้นนะฮะ มีปัญหานะครับ ไม่ไปไหนมาไหนเลยเป็นเพราะสาเหตุอะไร ผมว่าดินฐานที่ปลูกเนี่ยเหมือนกันถิ่นเดียวกัน สิ่งที่มันต่างกันนั่นคืออะไรครับคือต้นพันธุ์ครับผมวิเคราะห์แล้วนะฮะมุมมองของผมว่ามันเป็นต้นพันธุ์เป็นระบบ รากของเขาเนี่ยนะฮะ รากของเขาเนี่ยนะครับ ไม่ดีนะครับเนี่ยถ้ารากเขาดีนะรากเขาเดินเนี่ย เขาก็จะหาอาหารได้เขาจะเลี้ยงตัวเองได้นะครับแล้วก็ส่งมาทางใบได้ถ้ารากเดินใบก็เดินนะครับถ้ารากไม่เดินใบก็ไม่เดินนะฮะเพราะฉะนั้นถ้าทุเรียนนะราก ดียังไงก็เดินเพราะฉะนั้นการปลูกทุเรียนนะครับก็ต้อง ดูที่ระบบรากด้วยนะครับต้นพันธุ์ แต่ละต้นไม่เหมือนกันนะครับเพื่อนๆครับ มาจากแหล่งเดียวกันนะฮะแต่ยังไงก็ไม่เหมือนกันนะฮะ ส่วนใหญ่ก็ดีนะครับ แต่ก็จะมีส่วนน้อยนะครับระบบรากในรุ่นนั้นๆนะฮะอาจจะมีปัญหาบ้างอะไรต่างๆเนี่ยสำคัญมากๆเลยนะฮะมันถึง เขาเรียกว่า สวยบ้างไม่สวยบ้างนะครับบางต้นก็ไปสวรรค์แล้วนะครับแบบนี้บางต้นก็นะฮะเป็นลักษณะแค่แกนหรือใบอย่างเงี้ยนะครับก็ไม่ถึงไหนนะครับอันนี้คือสิ่งที่พี่กบ วิเคราะห์นะครับ บางต้นก็เนี่ย ไม่ได้แล้วนะครับลักษณะเป็นแบบนี้ก็ นะครับไม่ได้ นะครับเนี่ยนะครับไม่ได้ หวังผลอะไรเลยนะฮะก็มีเสียนะครับเพราะว่าการ ดูแลเหมือนกันทุกสิ่งทุกอย่างเหมือนกันเลยนะครับอันนี้พี่กบเอามูซังคิงมานะฮะ มูซังคิงมา จากดินนะครับยกมาใส่กระถางเพราะว่าต้นนี้รู้สึกว่าเขาจะตอนนั้นเขาขาดน้ำไม่ค่อยจะดีก็เลยเอามาไว้ในกระถางเพื่อง่ายในการดูแลตอนนี้เขาฟื้นแล้วนะครับ ตอนนี้ฟื้นแล้วนะฮะฟื้นแล้วนะครับมียอดมีอะไรขึ้นมาแล้วอันนี้มูซังคิงนะครับ ส่วนอันนี้คือหมอนทองนะครับเพื่อนๆครับ นี่คือหมอนทองนะฮะก็โอเคแล้วขึ้นมาแล้วนะครับ แล้วก็ไว้นะครับ ไว้ลงแปลงนะถ้ามีต้นไหนที่เราเห็นว่าในแปลงไม่ค่อยดีเราก็จะเอาตัวนี้ไปชดเชยไปทดแทนนะครับเพราะว่า มันจะได้โต ไล่กันได้นะครับก็จะเอาค่อยๆเอาเปลี่ยนย้ายจากกระถางลงดินต่อไปนะครับ ทีนี้เมื่อพูดถึงจุดตรงนี้นะครับผม ก็ได้ปลูกตัว ต้นพันธุ์อีก พันธุ์หนึ่งก็คืออันนี้นะครับ อันนี้หนามดำนะครับลงในกระถางเนี่ยนี่คือหนามดำโอชี นะครับนี่หนามดำนะครับ ต้นหนามดำเนี่ยนะฮะผม พูดง่ายๆเลยเอามาตั้งไว้แบบไม่ค่อยได้ดูแลเลยนะตั้งซื้อต้นพันธุ์มาก็ตั้ง ไว้ใน ถุงของเขาอะฮะอยู่ใต้ เขาเรียกว่าที่ข้างๆบ้าน หลายเดือนนะครับรดน้ำบ้างอะไรบ้างนะฮะเขาก็ ไม่ค่อยจะดีเท่าไหร่นะฮะเพราะว่าเราไม่ค่อยได้ดูแลนะครับมัวแต่ ส่งของให้ลูกค้าส่งปุ๋ยส่งยาอะไรต่างๆนะครับ ก็ ต้นเนี่ยนี่ก็ใช่หนามดำนะฮะมาดูต้นนี้นี่ก็ใช่นะครับรุ่นเดียวกันนะครับรุ่นเดียวกันอันนี้อาการหนักมากนะครับตอนเอามาเนี่ยฮะตอนเอามาเนี่ยไซส์ประมาณนี้เลยนะครับ <laughs> ไซส์ประมาณนี้อันนี้เขาเพิ่งฟื้นมาแล้วครับ อันนี้เขาเพิ่งฟื้นมาแล้วนะ เนี่ยเพิ่งฟื้นมาจริงๆแล้วผมดูอาการแล้วไม่น่ารอดตอนแรกนะครับ หนามดำโอชีนะครับ แล้วอันนี้แหละครับโอ้โห อันนี้ ตอนนั้นก็แย่อยู่นะฮะแล้วเขาตั้งหลักได้เนี่ยเขาฟื้นมาเลยนะครับเขาฟื้นมาแบบนี้เลย หนามดำพฤติกรรมของเขาจากการสังเกตนะฮะบุคลิกของเขาอะไรต่างๆนะครับ เขาทนเป็นทุเรียนที่ทนมากนะผมไม่ได้มาเชียร์ให้ปลูกหนามดำนะครับแต่ผมเองก็เนี่ยแปลงใหม่ก็ลงไปหลายต้นอยู่นะครับเพื่อนๆครับ ลงไปหลายต้นนะฮะหนามดำก็ 20-30 ต้นนะครับก็ลงไปแล้วนะครับ ก็เลยจะทำอะไรเนี่ยผมก็ชอบ เรียนรู้ด้วยสังเกตด้วยตัวเองด้วยนะครับอะไรดีก็จะมาเล่าให้เพื่อนๆฟังว่าดีอะไรไม่ดีก็ ไม่อยากจะแนะนำนะครับอย่างนี้นะครับนี่ฮะ ต้นนี้เพื่อนๆอาจจะเจอคลิปย้อนหลังนะครับพี่กบตัดกิ่งตรงนี้ นะเคยมีนี่นะครับในกิ่งนี้ที่มันเป็นกิ่งข้างนะครับกิ่งแบะข้างไปไกลมากเลยนะฮะต้นนี้เองนะนี่คือต้นเดียวกันนะครับ ต้นนี้ต้นเดียวกันที่เคยลงคลิปไว้ว่าการแต่งกิ่งแต่งต้นเล็กอะนะดูตรงไหนยังไงพี่กบก็เห็นว่ากิ่งเนี้ยนะครับมันก้านมันใหญ่แข่งกับต้นหลักนะฮะมีอยู่กิ่งเดียวมันมาทางนี้ครับมาทางนี้ผมก็เลยตัดกิ่งนี้ออกไปนะครับก็ ต้นที่อยู่ก็ตอนนี้เขาก็พุ่งมานะ เอากิ่งหลักที่ว่ามันเป็นกิ่งที่จะมาแข่งต้นหลักนะฮะ ออกไปเนี่ยมันก็ส่งเสริม ให้ต้นนะมีใบอะไรมากขึ้นนะเติบโตไวขึ้น ต้นนี้นะครับต้นนี้นะฮะ กับ ต้น เนี่ยฮะรุ่นเดียวกันที่เอามาต้นนี้ดูตอนแรกทำท่าจะไม่รอดแต่ตอนนี้รอดแล้วนะครับรอดแล้ว นี่ก็คือบทสรุปของหนามดำนะดีอย่างหนึ่งก็คือมัน ค่อนข้าง ทนนะเพื่อนๆครับถ้าดูแลปกติเหมือนหมอนทองเหมือนอะไรเนี่ยเขาทนนะแต่ต้นเขาก็จะไม่ค่อย เรียกว่ามันคล้ายๆว่ามันจะเลื้อยๆอะฮะ <laughs> ก็อันนั้นประมาณนั้นนะครับเป็นพันธุ์ทุเรียน ที่แนวนั้นนะครับแต่ว่า ผมว่ามันเลี้ยงง่าย <laughs> ในส่วนตัวนะผม ไม่ค่อยมีเวลาดูแลก็เลย ลงหนามดำเป็นจำนวนเยอะเลยนะครับ ประมาณสัก 20-30 ต้นนะครับก็ ปลูกทุเรียนไว้60ต้นนะฮะหนามดำล่อไปครึ่งหนึ่งแล้ว อันนี้นะฮะก็เปรียบเทียบให้ดูว่า ทุเรียนหนามดำไม่ใจเสาะนะครับ หมอนทองเนี่ยนะครับ เนี่ยฮะก็เขามีปัญหาพอสมควรนะครับ แต่ ที่ลงคลิปให้ดูนี่ก็เป็นการให้ข้อมูลเนาะ เพื่อนๆหลายๆท่านอาจจะ ยังไม่มีแนวหรือนะฮะประสบการณ์เรื่องนี้ก็จะเล่าให้ฟังประมาณนี้นะครับก็วันนี้ต้องขอบคุณเพื่อนๆมากๆเลยที่ติดตามนะครับช่วงนี้พี่กบไม่ได้ทำคลิป <coughs> บ่อยมากนักนะฮะก็เพราะว่า ติดภารกิจเนี่ยอย่างเงี้ยนะครับติดภารกิจอย่างนี้แล้วก็ ที่บ้านก็มีการ ปรับปรุงด้วยอะไรต่างๆนะฮะเดี๋ยวหลังจากนี้ก็จะ ไปพบเพื่อนๆพี่ๆนะชาวสวนทุเรียนนะครับ ตามปกติต่อไปนะครับใครต้องการสั่งอาหารพืชจุลธาตุนะฮะสารปรับปรุงดินยิปซัมแล้วก็ปุ๋ยเคมีนะครับต่างๆนะครับ สูตรต่างๆนะฮะซึ่งพี่กบก็ มีนะครับจะส่งให้สำหรับท่านที่ต้องการนะครับ ก็วันนี้นะครับเดี๋ยวผมพาชมบรรยากาศนะครับ ปลูกทุเรียน ล็อกนี้หน่อยนะครับอันนี้ก็เพิ่งลงนะครับ <coughs> นี่นะฮะ ก็โซนนี้ก็เมื่อก่อนโอ้โหมันที่ต่ำแล้วก็เพิ่งถมที่แล้วก็เอาต้นนะครับต้นไม้ไม้ป่าที่เคยลงไว้นะครับเอาออกนะฮะแล้วก็ มาลงทุเรียนอันนี้ก็หนามดำโอฉีนะครับ อันนี้ก็เป็น ยกโคกนะฮะยกโคก สองเที่ยวรถนะครับต่อโคกหนึ่งนะก็ นี่ครับก็ปลูกเสร็จหมดแล้วนะครับเหลือแต่ว่า วางท่อนะครับพี่กบตั้งใจจะวางท่อ PE เหมือนของเฮโร่นะครับคือจะประหยัดนะฮะล็อกนี้นะครับมันจะประหยัด แล้วก็ดูแล้วมันจัดการง่ายนะครับก็เลยเดี๋ยววางท่อ PE แทนนะครับ ก็ พาเพื่อนๆชมนะครับ แล้วก็ นี่ฮะ ปลูกไว้ ต้นไม่ได้ใช้ต้นใหญ่แล้วนะครับ ใช้ต้นเล็กๆนะฮะ ก็ รอนิดหนึ่งนะครับ นี่ฮะ อันนี้ก็หนามดำเหมือนกันนะครับ นี่ เนี่ยก็ยัง อะไรเคขะอยู่เลยนะฮะทำไปเรื่อยๆนะฮะไม่ได้จ้างนะครับทำเอง นี่เขาก็เริ่มตั้งหลักแล้วนะฮะเอาต้นเล็กมา ต้นละ150 บาทนะครับ ซื้อมาปลูก ก็มีงามบ้างไม่งามบ้างนะฮะก็เนี่ยก็เริ่ม มียอดขึ้นแล้วนะครับ ยอดมาแล้วนะครับ นี่ฮะ ก็เป็นการที่มองว่าตอนนี้ทุเรียนเนาะมันก็มีราคาที่โอ้โห นะครับ ดีมากเลยก็ นะฮะอดใจไม่ได้ที่จะ เปลี่ยนพื้นที่ตรงนี้นะครับ มาลงทุเรียนเพิ่ม นะครับ รีบลงรีบทำนะครับ อันนี้ก็หนามดำเหมือนกันนะครับ อันนี้เพิ่ง ยกโคกมานะครับ ก็เป็นบรรยากาศนะครับ เดี๋ยวผมพาไปดู สวนดอกไม้สวยงามด้วย อันนี้ลงก่อนนะก่อนหน้านั้นนะครับ อันนี้ก็เป็นกระดุมนะครับ กระดุมก็เริ่มละตั้งหลักได้แล้วนะครับ อันนี้ก็มาเป็นหมอนทอง นี่ฮะ นี่หมอนทองก็มีนะฮะไม่ใช่ไม่มีไม่ทิ้งเขานะครับ แล้วก็ทางนู้นก็เป็นชะนีก็ปนๆกันนะครับ เพราะว่าเราปลูกไม่เยอะนะครับ นี่ก็หนามดำมวยฉี <laughs> ปลูกมั่วไปหมดเลยนะครับ นี่ครับ อันนี้หมอนทองนะรุ่นที่อยู่ในกระถางนะครับ รุ่นนี้อยู่ในกระถางนะครับ แต่ว่าอันนี้ลงดิน ก็จะเห็นมียอดขึ้นมา ใบก็เริ่ม รากเขาเริ่มเดินนะฮะถ้าเริ่มเห็นยอดเนี่ยหมายความว่ารากเขาเริ่มเดินนะครับ ก็ดูเขาจะไปได้ไหมถ้าไม่ได้นะเปลี่ยนต้นนี้ออกเอาต้นในกระถางมาลงแทนนะครับ แต่ถ้าเขาอยู่ได้ก็นะ ก็ดูแลเขาต่อไปนะครับ อันนี้งูสังคิงนะครับ งูสังคิงนะฮะนี่ โอ้ใบอ่อนมาแล้วนะครับ รุ่นเดียวกันที่อยู่ในกระถางเหมือนกันนะที่ผมยกจาก โคกเนี้ยไปตั้งในกระถาง แต่อันนี้ไม่ขาดน้ำ ก็แตกใบอ่อนดีอยู่นะครับ นะฮะก็วันนี้นะครับก็พาชม ประมาณนี้ก่อนนะครับเพื่อนครับ ก็ เดี๋ยว คืบหน้าอย่างไรนะฮะก็ลงให้เพื่อนๆได้ชมติดตาม ต่อไปนะครับ แล้วพบกันนะครับ สวัสดีครับ